มาเบิ่งกันวันรถจบในน้อยนีย่มันจะเอากอไผ่สุ่มบักญ่ลงได้บ่เมื่อไหร่นะสบายดีสบายดีทุกคมวันนี้วันที่3 1เเดืเอนหนึ่งปี2องพดรถจบรถด้ามน,น้อยเทียบเพิ่มทรัพย์ซิ่งนะครนหลวงเพียงจันทร์พวกเรามาครับไสลูก้าอยู่พี่ทางบ้านห้วยหงเนาะเห็ดได้เด้อเจ้าปอนค้าปอนแคบเรียกพุดดินพุดคุ้มเสาเฮือนเสาต่อหม้อ บุดสะน้อยสะใหญ่งานปั๊บนาดินเมียนที่เนื้อเม็ได้เบิดเจ้าหินซ้ายครับเมาทมดินเอ่อมีหินมีซ้ายดินดำดินแดงทรงให้พร้อมเนาะโทรมาล้มกัน0ูนสองศูนย์ทั้งบทดแอบแลโทรและอีกเบอร์หนึ่งศูนย์สองศูนี่ศูนเก้าเก้าจ้าเบอร์นี้ก็มีบทดแอบแลโทรเสีนเดียวกันเด้อเจ้ามาเบิ่งกัน

เอามาเบิ่งกันเนาะมันทีเน่งบ่เฮ็ดย่างเลยมึงตายบบดน,นี้นะเออเก่งหลายลูกเก่งหลายเก่งหลายเออสะละสะละเก่ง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 เออพอดียังวะเออยนันกันใจยันถึกฟางนั่นอยู่เนี่ยใครเนี่ยเนี่ยเก่งเก่งเก่ง